เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับหนึ่งในอดีตนักเตะเป้าหมายการเสริมทัพของทีมเราอย่างทางเครเฟนตูรามมิดฟิลด์ตัวเก่งของนีสกันก่อนเลย เมื่อลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอย่างหนักกับเขาเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่หลังจากเจอกับต้นสังกัดของนักเตะโกงค่าตัวจนสูงเกินความเป็นจริงไปจึงทำให้ทีมของเราเบนเป้าหมายไปเซ็นสัญญาคว้าตัวโดมินิกโซบอสไลมิดฟิลด์ทีมชาติฮังการีมาจากทางอาร์เบ ไลป์ซิกแทนและได้ยกเลิกความสนใจในตัวของดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ปีรายนี้นับจากนั้นเป็นต้นมา อย่างไรก็ตามแม้จะมีกระแสข่าวออกมาในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาว่ายอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์อาจจะมีการรื้อฟื้นความสนใจในตัวของทางตูรามขึ้นมาอีกครั้งในช่วงเปิดตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ ทว่าล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางตุ๊ตโต้ยูเว่สื่อจากแดนมักกะโรนีก็ออกมายืนยันว่าข้อเท็จจริงหาได้เป็นเช่นนั้นไม่และลิเวอร์พูลของเราก็ไม่ได้มีความคิดจะกลับไปเซ็นสัญญากับตูรามอย่างที่มีการกล่าวอ้างกัน นั่นทำให้ในตอนนี้สโมสรเดียวที่ก้าวขึ้นมาเป็นทีมเต็งที่จะได้ลายเซ็นของเขาก็คือทางม้าลายยูเวนตุสที่กำลังขับเคี่ยวแย่งแชมป์กัลโช่เซเรียอาอยู่กับทีมคู่อริตลอดกาลของพวกเขาอย่างทางงูใหญ่อินเตอร์มิลาน โดยทั้งสองทีมมีแต้มห่างกันเพียงแค่สองคะแนนเท่านั้นและยูเวนตุสก็เชื่อว่าหากพวกเขาได้ตัวตูรามเข้ามาผนึกแผงกำลังในแดนกลางมันจะทำให้พวกเขาสามารถขึ้นมาต่อกรกับทางเนรัสซูรี่ได้ดีขึ้นในช่วงที่เหลือของซีซั่น นอกจากนี้ด้วยความสัมพันธ์อันดีระหว่างพวกเขากับทางลิลิยงตูรามคุณพ่อบังเกิดเกล้าของเครเฟนก็ทำให้ยูเวนตุสเชื่อว่ามันจะทำให้พวกเขามีโอกาสสูงที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของทีมเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อหมีจะขอพาเพื่อนๆมาดูมุมมองของทางโมฮัมเหม็ดซาลาห์สตาร์ทีมชาติอียิปต์ถึงประเด็นนี้กันบ้าง เมื่อเขาไปออกรายการกับทาง Sky Sports สื่อชั้นนำของประเทศอังกฤษและความตอนหนึ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์พิเศษดังกล่าวนั้นเองซาลาห์ก็ได้ถูกตั้งคำถามว่าหากเลือกได้เขาอยากจะให้ใครย้ายมาเป็นเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลของเขามากที่สุดหากมันไม่มีข้อจำกัดใดๆในเรื่องการเซ็นสัญญาคว้าตัวพวกเขาเหล่านั้นซึ่งคำตอบที่ซาลาห์ได้ให้กลับมานั้นก็คือเขาอยากจะลงเล่นร่วมกับสองดาวเตะระดับตำนานแห่งยุคอย่างทางเลโอเนลเมสซี่และคริสเตียโนโรนัลโดแต่คนหนึ่งที่เขาเชื่อว่ามันมีความเป็นไปได้มากกว่าก็คือทางเควินเดอบรอยสตาร์ดังของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ หากถามว่าใครจะเป็นเพื่อนร่วมทีมในฝันของผมนะหรอ ผมก็ขอเลือกเป็นทางเลโอเนลเมสซี่หรือคริสเตียโนโรนัลโดก็แล้วกันนะ ซาร่าตอบคำถามของนักข่าวในประเด็นนี้ แต่หากให้ผมเลือกใครสักคนหนึ่งที่จะลงเล่นอยู่ในเวทีพรีเมียร์ลีกอยู่แล้ว ผมก็ขอเลือกเป็นเควินเดอบรอยน์ก็แล้วกัน เพราะเขาเป็นนักเตะที่มีวิสัยทัศน์ในการเล่นที่ยอดเยี่ยมมาก ผมมั่นใจเลยว่าหากผมได้เขามาเป็นเพื่อนร่วมทีม เขาจะสามารถมองหาผมเจอไม่ว่าผมจะอยู่ที่ส่วนใดของสนาม ดังนั้นถ้าผมเลือกได้ ผมขอเป็นทางเมสซี่ โรนัลโด แล้วก็เควิน แน่นอนว่าเขาเป็นนักเตะที่สุดยอดมากๆเลยนะ ตามที่จริงแล้วทั้งทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้เองต่างก็เปี่ยมไปด้วยนักเตะที่ยอดเยี่ยมมากมายเต็มทีมของพวกเขาอยู่แล้ว ดังนั้นสิ่งที่ผมทำมาเสมอก็คือ ยามต้องเผชิญหน้ากับพวกเขา เราจะต้องพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด และนั่นก็คือสิ่งที่เราได้แสดงให้เห็นเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยที่ตัวของผมไม่ได้โฟกัสที่ใครคนหนึ่งเป็นการพิเศษ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับการวางทายาทของทางเยอร์เก้นคล็อปป์ในอนาคตข้างหน้าของทางสโมสรเรากันบ้าง เมื่อนายใหญ่ชาวเยอรมันเพิ่งจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับสโมสรไปเมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้ว ซึ่งผูกมัดเขากับทีมของเรายาวไปจนกระทั่งช่วงซัมเมอร์ของปี สองพันยี่สิบหก ทั้งนี้แม้ว่ามันจะมีกระแสข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลอยากจะต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับคล็อปป์แต่จนถึงเวลานี้ก็ยังไม่ได้มีอะไรเป็นรูปธรรมสำหรับเรื่องดังกล่าว และสิ่งที่มีความสำคัญมากยิ่งกว่าก็คือ หากถึงเวลาที่เขาตัดสินใจวางมือจากการกุมบังเหียนที่แอนฟิลด์ใครคือคนที่จะเข้ามารับไม้ต่อ ซึ่งล่าสุดทางดีนโจนส์กูรูชื่อดังของทาง Give Me Sport ก็ได้ออกมาเสนอแนะยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์เลยว่าชาบี้ อลองโซอดีตมิดฟิลด์เท้าช่างทองของทีมเรา ที่ในตอนนี้กำลังทำผลงานได้อย่างสุดยอดกับทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนและนำพวกเขารั้งเป็นจ่าฝูงของตารางบุนเดสลีกาถือว่ามีคุณสมบัติพร้อมที่จะเข้ามารับงานดังกล่าวได้ ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งเลยนะ หากมองจากมุมมองของทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลแล้ว เมื่อพวกเขามีสิ่งเหล่านี้ให้ต้องเอามาพิจารณา โจนส์กล่าว ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมา มันดูเหมือนกับว่าหากพวกเขาอยากจะได้คนที่จะเข้ามาปลุกกระแสและมีอารมณ์ร่วมภายในทีม มันจะต้องเป็นทางสตีเฟนเจอราร์ดที่เข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกนคล็อป อย่างไรก็ตามการก้าวขึ้นมาของชาบี้ อลองโซก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่ามันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเช่นนั้นเสมอไป และพวกเขาก็ยังคงมีทางเลือกอื่นสำหรับคนที่เคยเป็นอดีตนักเตะเก่าของพวกเขาเหมือนกัน แถมเขาก็ยังกำลังทำหน้าที่ได้อย่างน่าเหลือเชื่อในฐานะโค้ชนั่นทำให้ผมคิดว่าอารองโซกำลังก้าวขึ้นมาแซงหน้าทางเจอราร์ดเมื่อเรามองจากเหตุผลทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นแล้ว ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูสถานการณ์เรื่องการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกที่กำลังเป็นไปอย่างดุเดือดและเข้มข้นบนหัวตารางกันบ้าง เมื่อลิเวอร์พูลบุกไปเสมอกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ในเกมซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและนั่นก็เป็นการเปิดช่องให้ทางอาร์เซนอลทำแต้มแซงขึ้นมารั้งเป็นจ่าฝูงของตาราง พวกเขามีคะแนนนำหน้าทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาและทีมของเยอร์เกนคล็อปป์ที่หนึ่งและสองคะแนนตามลำดับโดยที่ทางเดอะกันสเนอร์กลายมาเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดในการแข่งขันฤดูกาลนี้เพียงแค่สิบลูกเท่านั้นก่อนจะตามมาด้วยทางลิเวอร์พูลที่ก็เสียไปเพียงแค่สิบเอ็ดประตู นั่นจึงทำให้ทางริโอเฟอร์ดินานด์ออกมาแสดงความคิดเห็นว่าพวกเขามีโอกาสที่ดีกว่าในการลุ้นแชมป์มากกว่าทางหงส์แดงของเรา คู่ปักกหลังตัวกลางคือเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองว่าอาร์เซนอลเหนือกว่าลิเวอร์พูลในการแข่งขันลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกสำหรับฤดูกาลนี้นะเฟอร์ดินานด์กล่าว ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาและท้าชิงความสำเร็จกับทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เพราะคุณสามารถเชื่อใจปะกลังตัวกลางทั้งสองคนของพวกเขาเมื่อถึงเวลาที่มีความสำคัญอย่างยิ่งในการแข่งขันฤดูกาลนี้ พวกเขากำลังเล่นกันได้อย่างเข้าฟอร์มแล้วมันก็ดูเหมือนว่าการจับคู่ของพวกเขาจะมีความลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับไม่นับรวมแนวทางการเล่นที่ยอดเยี่ยมของพวกเขาอยู่แล้วอีกด้วยนะ อาร์เซนอลไม่มีความหวาดกลัวใดๆเลยยามที่พวกเขาต้องบุกมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดและก็ต่อสู้ได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆซึ่งผมคิดว่าแนวรับของพวกเขาได้แสดงให้เห็นถึงความแตกต่างแล้วอย่างแท้จริง พวกเขาดูดีมากๆและนักเตะเหล่านั้นก็ไม่มีความหวั่นเกรงเลยเมื่อถึงเวลาที่พวกเขาต้องเล่นแบบไม่ได้ดูสวยงามแต่เน้นผลการแข่งขันซึ่งนั่นทำให้คู่ปะกลังตัวกลางของพวกเขาเป็นอะไรที่ลงตัว ไหนๆก็ฟังความคิดเห็นต่อทีมของเราในเชิงรบกันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้พ่อมีจะขอพาเพื่อนๆมาดูทัศนะของคู่แข่งโดยตรงอย่างทางแบร์นาร์โดซิลวาสตาร์ดังของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เพิ่งเผชิญหน้ากับทีมของเรามาแบบสดๆร้อนๆเมื่อเขามีความคิดเห็นตรงกันข้ามกับริโอเฟอร์ดินานด์อย่างสิ้นเชิงและเชื่อว่าลิเวอร์พูลได้กลับมาสู่เส้นทางการลุ้นแชมป์อย่างเต็มตัวอีกครั้งหนึ่งแล้ว ผมคิดว่าเราสมควรที่จะคว้าชัยชนะในเกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ แต่เมื่อคุณได้มาเล่นเจอกับทีมอย่างลิเวอร์พูลเราก็รู้สึกได้เลยว่าในฤดูกาลนี้พวกเขากลับมาเป็นทีมที่แข่งขันได้อย่างยอดเยี่ยมอีกครั้ง ซิลวากล่าว เราคาดอยู่แล้วว่ามันจะเป็นเช่นนี้หลังพวกเขาผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมา เรารู้ดีว่าพวกเขาจะได้ความกระตือรือร้นและพลังงานของพวกเขากลับมา ดังนั้นมันเลยกลายมาเป็นงานที่ยากสำหรับทีมของเราในการป้องกันแชมป์ เพราะนอกจากพวกเขาแล้วมันยังมีอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วย แน่นอนว่าหากเราชนะเราคงจะมีความสุขมากกว่านี้ แต่นี่ก็ถือเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการแข่งขันพรีเมียร์ลีกและแฟนบอลที่ได้เห็นการแข่งขันที่มีความเข้มข้นสูสี ในตอนนี้มันมีสี่ทีมที่เบียดแย่งแชมป์กัน เราจะพยายามทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดเพื่อรักษาระยะห่างเอาไว้ เมื่อฤดูกาลที่แล้วเราโดนอาร์เซนอลทิ้งห่างในบางช่วง ดังนั้นเราต้องรักษาระยะกับจ่าฝูงเอาไว้ แล้วเมื่อถึงเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม เราค่อยมาดูกันอีกครั้งในช่วงเวลานั้นว่า ทีมใดจะมีโอกาสมากที่สุดที่จะก้าวขึ้นมาคว้าตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกไปครองได้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ